ซีรีส์เรื่องนี้ ยัง ยังไม่จบ พี่น้องเอ้ยยังบ่จบดอก คิดว่านะ ยังบ่ทันถึงตอนอวสาน
ยัง ยังบ่อวสานยังนั่นอยู่
ยังบ่จบ โอ้ยเนาะย้านผัวหนีป๋าอีกบ่จัก
สิแม่นเบิ่งยันผัวนี่ปากัน
อืม
เราฮ้องให้เขาเว้าเมื่อวานนี่น่ะ ให้ให้เรานอนเราตื่นขึ้นมาเราฮ้องขับบ่ติดนี่
อืม
เว้าบ่ออกเลยตาจ้อยบัด
เว้าบ่ออกบอกบ่ถูกจักเลามีหยังได้เป็นของลาวเนาะอยู่นี่เนาะเมียเจ้าน่ะ
คันได้จักคือ
ส่วนของลาวหั้นนะใครดอกอยู่ในลุงกันเลาก็กันเองอยู่ถ้าคันสิเฮ็ดนำลาวได้บ่แล้วลงเตา
ได้อยู่ดอก
ได้บ่
แม่เราก็คนอยู่พุ่นเด้
คนทางใด
เชนวัน
อ๋อ
เคยสู่
แม่น
ไปสำรวจเบิ่งแล้วบ่เฮือนจ้ะนะอยากลองไปเบิ่งบ่สิอยู่ได้อยู่บ่
มันมีแป้นแน่นตัวตัวทางหน้า
เฮือนมันดีบ่บัด
เถียงนาเนาะบ่แม่นเรือนเนาะ
ทางหน้า
เป็นเถียงนาเขาเจ้า อันนี้ก็บ่แม่นของลูกหลานแล้วนะบ่ตัวนี้ก็ดี
เอากายเขาแล้ว
อืม
วางหลัก
เออบ่แม่นติว่าเราขายแต่งลูกไผบ่หรือลูกชายบ่แล้ววะ
แต่งเมียให้ลูกบ่
แต่งเมียหั่นเด้เราว่านาเราขายแถวนี้เขาเจ้ามักกินปลา
เออจักควรสิเว้านำเนาะ คิดว่าเลาอั่นสิบ่กินมื้อนี้
เรากับมือสุดท้ายแต่ละมื้อเนาะแต่ว่ากินเมามื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วมื้อใหม่เริ่มใหม่บ่
อืม
บ่แต่ว่าห้องนี่นะบ่ได้เช่าแล้วเนาะอยู่ไสโนนะไป
แล้วไปเอาเงินคืนนี่เด้
เขาคืนอยู่บ่
คืน300,000
ใครได้เขายังคืน ปกติห้องเช่านี่เขาบ่คืนเด้
อยู่บ่ฮอดเดือนเลยติน่ะเนาะ
สิบห้ามื้อ
เนาะคันคืออยู่ไทยอยู่นั่นบ่คืนได้มีแต่เฮาใจายลงหน้าอีกซับสิบห้ามื้อครึ่งเดือน
เออบ่คืน ของที่ไปเซ็นเขาน่ะไปจ่ายเงินเบิดแล้วติ
ใช่
จ่ายเบิดแล้วเนาะ
เอาแล้วแม่นอหลีบ่ที่ว่าเราเอาว่าเงินละ600,000อยู่นำมัน
น้ำเอื้อยร้านขายน้ำ
เอื้อยหักนะ
สิแม่นอยู่เดะ
ฝากเงินไว้600,000น่ะบ่
สิแม่นอยู่นะฮะ
อืมเหมาะเกิดยังเกิด
เลิกโรงเรียน
อ่าเรียน
หน้าก็เจ้าน่ะมันตางามเลยมึงโตเครื่องกู
เคยจ่อยสิมาเฮ็ดนาเมียเว้าเลยเด้สิพามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ไผสิไถให้มันล่ะวะพ่อนะสิเอาหยังไปไถแล้วไถลุงป้าหั้นแหละก็ยืมเพิ่นเนาะเติมน้ำมันใส่จ่อยสิอยู่ฮ้อนให้เฮ็ดนาอยู่บ่ไอ้จ่อย
โอ้ถ้ามาอยู่แล้วสิแบ่งให้บ่ให้นาตะการ
จังหวะ
จังว่านาเราก็มีมีทั้งนาโคกนาโนน
ฟังเบิ่งแหน่จักสิอยู่เพื่อฮอดยามเฮ็ดนามันยังโดนเติบเลย
บ่แล้วนาโคกนาโนนเรามีเบิดเด้อืมคันอยู่ได้ฮอดยามเฮ็ดนานี่โหถือว่าผ่านแล้วเจ้าฮะทดสอบผ่านอืม
ถือว่าบ่มี
ผ่านบททดสอบ
คือเหงาแท้ <coughs> เป็นจั่งใดอ้ายจ่อยคือเหงาแท้มื้อนี้
มีเรื่องกลุ้มใจ
บ่แม่นเราไปกินเหล้าอีกจักเอ้ยหมดคือเมาแฮงแท้บัดนี้
เมาแล้วบ่
หลังจากที่พากันไปตลาด บอกอ้ายจ่อย
จังว่ามันก็บ่อยากคือกันแนว
เอาว่าไปนำกันอยู่
ไปอยู่หักมันก็แบบบ่ได้สู่อยู่นำกันภาษากระเทาะ
อืม เฮ้ยข้อยไปห้องน้ำก่อนเด้อนั่นนี่ก็แล้วแหล้วเนาะ
แน่
อืม
บ่เห็นบ่มื้อนั้นเรายังไปธุระก็เลยห้องน้ำก็เลยแล้ว
ไปธุระได้เลยไปเข้าห้องน้ำได้เลยเนาะอืม
ให้อบรมเมียเอาบาดนี่
เอ้ยน้องเขาเมื่อยเว้าเลยเด้เมื่อยบอกเลย
มีแต่เมียแล้วแล้วสิอบรมให้จ่อย
คือเราเว้านั่นเอ้ยหมุดนั่นว่า ว่าเจ้านี่ขาดเราบ่ได้เดี๋ยวนี้เราเว้านะเราว่าเจ้านี่มักเราแฮงเราเว้าเมื่อกี้นี่
อืม
เอามาเด้อ
มึงดูเขาเว้าให้
จะแม่นความเล่าอยู่ครับเบิ่ง
เราว่าเจ้านี่มาหับเรามาหับอยู่พี่ เมื่อกลับเมื่ออีกเราวะเราเว้านะ
แม่นบ่จ้อย
บ่บ่
จักสิพังความไผบาดนี้
ข่อยรถ
แม่นบ่ว่าไผ
บ่จักแนวเว้านำเอ้าก็เอ้ยหมดแหล้วเป็นคนเว้านะข่อยว่าแม่นอยู่บ่
เอ้ยเอ้ยน้องเราคือบ่เห็นเว้าซะ
เอ้ยน้องเราบ่เว้า
อือ
เอ้ยน้องเราบ่ฮู้แนวเว้าบ่ฮู้แนวบอกเลย
แม่นอีหลีบ่ตาจ้อย
บ่
เจ้าบ่ได้มาหับเอาบ่คืนนี่
บ่บ่บ่
ร้อยบ่สัญญาชาวบ้านบ่
อืมจะบานก็ได้
เออ
จังใดเราก็บ่เลิกบ่หย่าเฮาวะกินเหล้านี่คันเป็นแนวนี้แหละมันได้สิกุ้มสิหุ่มกันน่ะนี่อ้ายจ้อย
มันบ่คุ้มกันเนี่ยคันบ่เลิกเลิกบ่ยา
กินก็กินแบบว่าประจำโพดอะนะคันว่าเป็นเวียกเป็นงานมีงานบุญงานดองบ่กินก็ยังไคแน่ได้แนวนั้นนะ
บ่ได้บ่กำไพกินเป็นเวียกเป็นงานก็เรากินก๊อกหนึ่งแล้วก็เป็นแบบนี้โลด
มีเสือแล้ว
แล้วก็ละเออ
อันนี้กินเป็นอาชีพอะลี
เลือดเรามันถือกับตัวนี้
เออเขาเห็นเนี่ยขี้เหล้าในบ้านดอกแม่นี่ก็คือเราเมา
มันบ่เป็นช่างเป็นชาได้แม่นอันนี้ฮะอยู่นำกันก็สิบ่กุ้มกันต่อไปนี่ ผู้หนึ่งบ่ดึงขึ้น ผู้หนึ่งบ่ดึงลง
เขาเฮ็ดหยังพวกนั้น
แม่นบอก
เราก็สัมภาษณ์เอื้อยเล่านั่นแหล้ว กับพี่นางเพิ่นนั่นแหล้วเราเว้าบ่จักแนวเฮ็ดบ่จักแนวเว้าบ่จักแนวบอกแหละต่อไปนี้มีแต่ให้ทางอาจอยนี่
อืม สารภาพเบิดเปลือกเลย
แม่น
ไว้แล้วเราบ่อยู่
ให้อบรมเอา
เบิดทางอัน
เมียเจ้าน่ะ แนวใดมันสิดี
เบิด เบิดทางอันเอ่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เบิดทั้งป้าทั้งลุงเนาะ
แม่นเพิ่นมอบให้เจ้าเลยบัดนี้นะแนวใดแล้วเจ้าสิเอาเราอยู่แนวใดเจ้าสิให้เราเซาเหล้าแหละให้เจ้าเว้า แนวนี้ได้ผู้เป็นป้า เราเว้าให้ฟังเมื่อกี้นี่
คือข้อยบอกเจ้าหั้นแหละเมื่อวานนี้ข้อยก็ยังบอกอยู่เจ้าต้องใจแข็ง
อกเราบ่คันบ่เลิกเลยสิปะ
เออต้องใจแข็งต้องให้เด็ดเดียว นี่บัดเรางูเมื่อบัดเจ้าบัดแฮงแล่นมานำลาวโลดบัดนี้เนาะ
แม่น
ฮุบเครื่องฮุบของมานำลาวบัดนี้แฮงเข้าท่าแล้วอีกบัดนี้
เราว่าเจ้านี่มักเราลูกเจ้ากับบ่มีไผเบิ่งแล้วเราว่ะเราบอกเมื่อกี้นี่เราว่าน้ำเอื้อยแล้วนะเฮาดอกบ่จักแนวเว้าแล้วเฮาในเมื่อเราคันเป็นแนวนี้เราเว้าแน่นะไผเว้าเอื้อยเว้าไผเว้าเราก็บ่ได้สนใจ
อืม
เราบ่ได้ฟังไผเดี๋ยวนี้นะ เลยน้องก็เลยว่าให้เจ้านี่เป็นคนเป็นผู้เว้าเป็นผู้อบรมเอาแน่นั่นแหละไอ้จอยเอ้ยคือทั้งพ่อทั้งแม่เราเว้านี่แฮงนั่นเนาะเคยผูกไว้อีก
อืม
ที่ผ่านมานะย้อนว่ากินเหล้าเมาแหละ มีญาติมีหมู่คู่ในบ้านบอกว่าลูกเจ้าเมาเด้ออยู่หันอยู่นี่เรา ไปเอาเรื่อยเลยเราบ่อยากไปเอาเราผูกไว้ เอาไปเอามาเราไปเอามือหนึ่งสองสามลบเราอะคืออยู่กับเจ้าแล้วเนาะกินไปจากไปก็ไปแล้วเนาะทางเอื้อยเราว่าคันทางชุมเจ้าบอกบางเทื่อเราฟังเพิ่นว่าไผสิบอกเราได้ มีแต่อาจอยแล้วก็บ่เวียงแล้วว่ะ
เฮาก็บ่ได้มาคุมื้อ
มาไก่ไปที่เฮงเต็กได้เนาะบัดนี้
ไผสิไปนะ โอ้ยไก่สิเด้อข่อย
บอกลายกับปากจนบ่ยังออกเลยทางบ่เวียงก็ดี
อืม
ผู้ว่าจอยผู้ที่ผู้ที่เว้าได้บัดเราเป็นคนบ่มักปากบัดนี้เราเว้าความสองสามความนี่เมียเราจนเมื่อยเว้าเลยเนาะจังใดก็บ่แพ้เอื้อยหมดคือเก่าข่อยว่ะเว้ากับเราบ่นั่นดอกเขาเจ้าบ่แบบ เว้าเด็ดขาดโลดนะจอยจังใดกะว่าง่ายๆแบบขู่เราไว้ก่อนนะขู่ไว้ก่อน
ก็ก็หาก็เคยเห็นนี่มันผู้หญิงเมาเหล้า
แต่ก็มีแต่ผู้ชายเมาเนาะผู้หญิงเมานี่มันบ่ได้อยากงามนะว่าเวียงเอ้ยเนาะไอ้จอยโธ่ บ่จักแนวว่านำเด้อสาบัดนี่ว่าอย่างไดบ่ลาว มาเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้บ่แม่นว่าคอนเทนต์บ่แม่นว่าอัน อืมสร้างภาพได้อันนี้ชีวิตจริงอดีโลได้นี่
คู่เวรคู่กรรมกันเจ้าเว้าแนวนั้นซะ
อะไรมันก็ตัดบ่ขาดเนาะ
อะ คู่เวรคู่กรรมได้จ้อย
โดนแยกเมื่อได้เลยเมื่อวานนี่แยกเมื่อตอนเช้าโทรว่าอยู่นำกันได้
บ่ทันพอคืนครับ โอ้ยเนาะมันก็บ่จักแนวเว้าแล้วนั่นน่ะ
ยัง เขาเขาเขาว่ายังบ่ได้วิตเวรวิตกรรมต่อกันอยู่
อืม
บัดเดี๋ยววิตนี่ก็อ้าวถ้าเบิ่ง
คันลูกเวียนี่ไปโลดมันบ่
ไปโลดบ่ตามอีกบ่ตามบ่สน
มันบ่ผิดเด้ในนี่เนาะ
บ่วิตแล้วนี่
คันเราเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแล้วมัน
มาเลย
ค่อยเวียนค่อยเกี่ยวมาหากันคือเก่า
นั่นเด้เว้าแล้วมาเลย
นี่บ่ทันได้พอฮอดหานาทีซ้ำ
มันแห้งคือหยังนี่เนาะบ่าวคำไผ
แม่น มันดูดจูบซ้ำว่าน้ำสิเข้าต้อนพุ่นใดคันว่าสายใยมันมาพัวพันกันแหละ
โอ้ย
มีแต่พากันสู่ไปนำกันนั่นแหละคันว่าเราเป็นคู่กรรมคู่เวรกันเนาะบ่ลาว
เด้อเด้อถ้าถามเพิ่นเด้อมื้อแลงว่าเจ้าสิพาไอ้จ่อยไปนอนอยู่ไสคันเรามา
เอาบาดนี้พี่น้องเลย
กองเฟืองบ่
อันนี้แหล้วเราว่าเราสิขายได้เราว่าเราว่าเฮือนเราได้อันนี้นะ
เอาเข้ามาดูที่นาเดี๋ยวนี้
อยู่ใช้นาเรานะ
นี่แล้วเราสิขาย
สิขายเว้าไปอีแหละบ่าว
บอก
มาอยู่มากินเพราะว่าที่ไร่ที่นาของเอื้อยก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังซี้เนาะ
เออ เจ้าสิพาเราไปรับไปนอนอยู่ไสมื้อแลงน่ะ
ก็สิขอกับเอื้อยเนาะ
เอานั่ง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 นี่นี่
สิขอน้ำเอื้อยเนาะคือเลียลงหนอง
นอนอยู่โกดนองพุ่นแหละเรา
เอ้ย
นั่นน่ะเราก็น่าสงสารเลย
น่าน่าสงสารไผไอ้จอยบ่
เอื้อยเอื้อยหมดพู้นแหละ
แม่นบ่ไอ้หมด
อืม
โดย
ผู้พี่น้องเราแฮ่งแฮ่งสงสารแฮ่งกลัวข่อยว่ะเลิกดื่นเที่ยงคืนก็ขับรถไถซิ่งเมื่อส่งฮอดบ้านพู้
แม่น เนาะ
แม่นบ่ไอ้หมดเมื่อคืนนี่
โดย เพราะว่าต่างคนก็แบบว่า คนเรามีการผิดพลาดเนาะ
โดย
ก็เอื้อยหมดก็อยากให้เพิ่นให้โอกาสให้อภัยแบบว่าให้อภัยกันเนาะที่ว่าเราจะอยู่กันได้เพราะเอื้อยก็มีที่มีทางมีมีไร่มีนาเฮ็ดทำมาหากินอิหยังในนี้เนาะน้องชายของเอื้อยนี่ก็ขุดมาด้วยมือเนาะแล้วก็น้องชายใหญ่แล้วก็ไร่นาก็เห็นอยู่แล้วพู้สุดกว้างอันนั้นอันนี้พ่อแม่แบ่งปันให้สมบัติ
โอ้ปันให้เรียบร้อยแล้ว
โดย
โอ้อ้ายจ้อยเพิ่นมีเบิดใด
โดย
ให้นาหน้ากว้างหนองปลาก็มี
โดย
โอ
แม่นบ่อ้ายจ่อย
้
ก็บ่ได้รวยเนาะบ่ได้รวยพอมีพอสร้างอาชีพอิหยังอันนี้
มีแต่ <coughs> แม่นแม่นแม่น
ถ้าว่าผัวมีแบบว่าคันว่าพ่อจ้อยนี่ อยากมาสร้างมาสามาอยู่ครอบครัวนั่นนี่ก็ถามพ่อจ้อยเนาะนี่
โดย
เพราะว่าเอื้อยหมดมีพร้อมเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มีพร้อมเบิดแล้ว
โดย
อ๋อแบบว่าปูทางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
โดย
และมื้อแลงนี่สิพาเราไปนอนใช้ใช่นี่
ก็สินอนต้นมะม่วงมะขามอยู่นี่ก่อน
เอาแล้ว
เพราะว่าขึ้นเถียงนาก็บ่ได้
เมื่อกี้นี่ว่ามีเฮือนมีหยัง
ก็มีเรือนก็ขึ้น
หลายอย่างบัดสิพาเราไปนอน
มีเรือนก็ขึ้นบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีฮีตมีคองขึ้นไปก็
ต้นม่วง เฮือนไผล่ะบัดนี้
เรือนพ่อเรือนแม่ขึ้นบ่ได้เนาะ
โอ้
เรือนเอื้อยเรือนน้องก็เพิ่นมีลูกมีหลานนี่ขึ้นนอนได้
ว่าง่ายฟังยากแหละบัดนี้
โดย
มีก็มีแต่เฮือนพ่อเฮือนแม่เนาะ
โดย
บ่จ้อยคืออั่นเฒ่าแท้
ถ้าขึ้นบัดขึ้นบ่ได้เนาะมันก็สิผิดฮีตผิดคองเนาะ
อ้า
อยู่เถียงไร่เถียงนาไปเราก็ได้
โดยเถียงไร่เถียงนาก็ผิดผีแน่น
เถียงนาก็ขึ้นบ่ได้เด้บ่เราเรา
โดย
ผิดผีอีก
เว้า
โดย
เออ
เพราะว่าเราบ่มีฮีตมีคองขึ้นบ่ได้เนาะ
มื้อแลงน่ะสิพาผัวนอนอยู่ในร่มต้นค้อนี่ได้
อืม
โดย
เอาเอาแบบนี้ เอาง่ายๆซะ อันใดที่ว่าเป็นของในในเรือนพ่อเรือนแม่สิเป็นเถียงไร่เถียงนาหยังก็ตามแต่เนาะ
โดย
ยกเว้นแต่ว่าเราสิเฮ็ดเองคันตูบก็เฮ็ดตูบเองแนวนี้เนาะ
โดย แต่คันว่าเจ้าอะ คือพ่อจ้อยมาอยู่เอื้อยหมดเนาะ
โดย
ให้เจ้ามีฮีตมีคองบ่ผิดผิดผีผิดสางในเรือนในชานเฮาอิหยังซี้เนาะเพราะว่ามันก็มีที่แบบว่า
อ๋อ เข้าใจฮีตคองเข้าใจฮีตคองของรักษาแต่ละบ้าน
ผีสางเพิ่นเนาะ โดย โดย โดย
ย่านทางตาบ่เห็น
แม่นแต่ว่าเป็นนั่นเหล้าไหไก่โตในนี่ดำโตนี่ก็ได้ติแบบไปขอบไปหยังเพิ่น
โดย โดย โดยโดย ถ้าว่าอยากให้พ่อจ้อยนี่เอาคันยังบ่มีหมูเนาะก็มีไก่จักโตหนึ่งแล้วก็ผูกแขนน้อยแขนหยังแล้วก็มาขึ้นในเถียงนาก็ได้หรือว่า
อ๋อ
อยู่กับเอื้อยกับน้องก็ยังอยู่ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีพร้อมอะนะให้เอื้อหมดเฮ็ดจั่งใดซะ
อืม อืมๆๆ โดยเพิ่นเว้าไว้แนวนั้นเนาะบัดนี้ก็แม่นความลาวเดะแม่นบ่บ่าวอำไพแต่ละบ้านแต่ละเมือง
โดย การเราไปแต่งลูกแต่งเมียเนาะมันต้องมีศีลธรรมแบบว่า เออ อันนั้นอันนี้แม่นบ่
แม่นประเพณีเขาหั้นล่ะ
โดยประเพณีก็มีทุกบ้านแม่นบ่
ฮีตเขา เออฮีตไผฮีตมัน
มีก็มีฮีตมีคอง
แม่น
โดย
แต่บ้านข้อยนี่คันได้เอากันแล้วขึ้นได้ได้อเฮือนบ่เฒ่า
โดย
บ่ได้ขอกะ
โดย
ปล่อยให้ยังเป็นผู้บ่าวผู้สาวยังขึ้นได้
บ่นี่คือพิษของลาวพี่ใด
แม่น
คือพิษนี่ลาวนี่ลาวออกไปนี่
โดย
เว้าง่ายๆก็
พิษแบบ
ต่างคนต่างยังบ่ได้
แม่มดนี่
ยังบ่ได้เห็นว่าเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองแล้วเนาะทั้งเมียก็ยังบ่ได้เฮ็ดฮีตให้ผัวทั้งผัวก็ยังบ่ได้เฮ็ดฮีตให้เมีย
แม่น
ก็ผิดบ้านผิดเมืองเนาะ
ว่าง่ายๆก็
มันเป็นเฉพาะแต่บ้านเรานะบ้านเฮาบ่มีแบบนี้นะบ้านข่อยน่ะบ่มี
แม่น ทางบ้านพ่อจอยมีบ่ทางบ้านอ้ายจอย เมียไปเฮือนผัวนี่ขึ้นบ่ได้มีบ่บ่มีเนาะ
ฮีดนะบ่
แม่นอันนี้เป็นฮีต
ส่วนมากฮีดนะแต่เราเทิง
มันมีฮีตมีคองได้แม่นบ่
ที่ว่า
มีอยู่หักแต่ว่ามันขึ้นเรือนขึ้นหยังไงนะ
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงเมื่อเมื่อเฮือนผัวแล้วแล้วกลับมาเฮือนเจ้าของแล้วขึ้นเฮือนบ่ได้
อา แม่น
เราเทิงแบบ
มันก็ต้องมีฮีตมี
ลาเทิง
เราเทิงบ่เอ้ยเราเทิงบ่ทางนี้คนเราเทิงบ่
คอง เอื้อยลาวกลางเนาะ
ใช่
เอากลาง
เป็นคนลาวลาวกลางเนาะ
ว่าลาวลุ่มก็บ่แม่นนะ
แม่น
ลาวกลาง
โดย มันก็มีฮีตมีคองเขาเนาะแบบว่า
แม่นแม่นแม่น
คือผีเรือนผีซานนะเราถือผีบ่อะมาขึ้นเรือนขึ้นซาน
โอ้ นายจอยนอนมื้อแลงก็หมกม่วง
นอนแล้วก็ขอบก็ค้ำในกงม่วงนี่ก่อนก็ได้เนาะหรือว่านอนในใต้เถียงเนาะเถียงก็มันห่างแล้วเพราะว่า มีแต่อ้ายอ้ายกกของเอื้อยหมดเนาะอันนี้ก็เพิ่นจุดถ่านจุดหยังอยู่ทางนั้นน้องสะ
อ้าวจอยแล้ว
ครบละ
กล้องอีกละ
แล้วครบละ
คิดหนักแล้วบัดนี้ไอ้จอยจะ
แม่น
ไปจุธาน้ำลุงแล้วพุ่นเนี่ย
ก็เอื้อยหมดมีอั่นน้องสาวน้อยน้องสาวใหญ่เนาะแล้วก็ซื้อปลามาเลี้ยงหยังซี้ตามตกลงกับพ่อจ้อยนี่ย่างไปเบิ่งลุงเพิ่นได้นะพอลุงจุดถ่านอยู่
นะ ลงจุดท่านอยู่ไส
พ่อจ้อยน่ะ นั่นเด้น้องสาวใหญ่อะนะย่างไปแล้วค่ะ
อ๋อเราก็ได้งานนะสามารถอยู่นี่เนาะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเมื่อแล้วเอากัน
แม่นแล้วเนาะ
ฮะ
แม่
ได้งานเผาถ่านสำเนาที่เตาถ่านแล้วอาจอยบัดนี้
เอาไป
แม่นแล้ว
สำเนาที่เตาถ่าน
เคยได้ยินเนาะ
ย่อไม้ย่อหยังมันตำหน้าแข้งหยังมันก็ซ้ำเนาแล้วเนาะ
โอ้ ย
เว้า
เอื้อยหมดก็อยากขอแบบว่าความเป็นธรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
โอ้
เอื้อยขอที่แบบว่า
ซาแบบ
ขอในใดอีกบัดนี้
เอื้อยอยาก เอื้อยอยากปรึกษาว่าเอาพ่อจ้อยมาอยู่เรือนอยู่ซานแล้วมาอยู่ไร่อยู่นาแนวนี้แนวนั้น แต่ว่าเอื้อยยังบ่มีบ่อนอยู่บ่อนพักเนาะอยากขอตูบน้อยจักหลังหนึ่ง
โดย
โดย
อยากขอตูบหน่อยจากหลังหนึ่งได้บ่าวคำไพ
มีอยู่บ่พ่อแพทย์ตูบน้อยนะ
เดี๋ยวเราดิ
เพราะว่าขึ้นอยู่ในเรือนพ่อเรือนแม่ก็มันขึ้นบ่ได้เนาะผิดผีผิดสางของเพิ่นหยังซี้
เฮ็ดให้ได้บาทนี่
คันเจ้าเช้ากินเหล้านี่ บางเทื่อก็สิมีอยู่ได้ตูบนี่
นะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอีกว่าซั่นได้
สิได้
น้ำบอกคำไพ่ได้
เอ่ยหมด
บอกไผจังสิให้
เออ
โดย
แม่นบ่บอกคำไพ่
เพราะว่า มีผ้ามุงหลังเนาะหน่อยหนึ่งแล้วก็มีเตียงนอนอิหยัง
บอกไผเฮ็ดเรียบร้อยถ้าเจ้าเลิกเหล้าได้นะ
แม่นบ่
โดย
แม่นบ่าวจ่อย
เลิก เลิกได้อยู่บ่
เพราะว่าที่ที่เอื้อยกินเหล้านี่เอื้อยก็บอกมาแล้วเนาะเอื้อยหมดมีความเครียดความคิดเนาะ
เครียดอีหยังแหละไอ้หมดบอก
ความคิดความเครียดก็คือว่า
บ่าวลาวมึงดู
เอื้อยบอกมาเว้าออกมาก็คือแบบว่า ผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินส่งคำมาให้แต่ลงทุนอันนี้ก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้เอื้อยก็คิด ขอความผิดความแม่นเนาะแบบว่า เอื้อยคิดบ่ทันเนาะ
ไอ้หมดก็มีความเครียด
แล้วเอาเงินตัวนั้นไปซื้อเหล้ามากิน แก้เครียด
โดย อยากกินแล้วก็อยากหลับ คือว่าเอื้อยมีแต่หัวคิด
แม่นอยู่บ่บ่าวลาว
แม่น
ซื้อยานอนหลับมากินเป็นได้ใช่ไหม
อยากกินอยากหลับแล้วว่ะ
ฮะ
อันนี้เอื้อยก็ยังบ่ได้คิดว่าไปซื้อยาเนาะเพราะเอื้อยก็คิด
เออ อยากหลับแน่นอนบ่หลับ
โดย
เลยกินเหล้าหั้นนะ
โดยแล้วก็อยากให้มันหลับ
เอาง่ายๆซะ
เดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวนี้น่ะพ่อ
อันนั้น
พ่อจ้อยให้โอกาสได้เดี๋ยวนี้
เออ ยังอยู่ในช่วงให้โอกาส ถ้าเจ้ายังเลิกบ่ได้น่ะแม่น
จะให้โอกาสหรือบ่ให้ก็คือเอื้อยหมดพามาแล้วเนาะนำมื้อนี้เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็มาอยู่เรือนอยู่ซานของเอื้อยมาอยู่ที่ไร่ที่นาเนาะ
เอาคือพ่อจ้อยนี่เลาเลิกบ่ได้บ่เลาเลาเลิกบ่บ่วิดดอกเนาะ
เลิก
เอาว่าบ่ได้ได้อว่าสิให้พ่อจ้อยเลิกจังซั่นจังซี่เนาะ
โดย
เออ
โดย
เพราะว่าเมียไผเมียมันเด้
แม่น
โดย
แต่ว่าตามที่เราเว้าหั้นนะสิไปต่อบ่ได้ถ้าว่ายังบ่หย่าตัวนี้หั้นนะ
บ่
โดย
ถามมันพ่อแพทย์น้อยดูเลิกเหล้าก่อนว่าจังได้นะ
เอื้อยบ่กินน่ะเนาะ เอื้อยบ่กินน่ะเพราะว่าเอื้อยใช้สมองมาแบบว่า เอื้อยเสียใจเนาะลงทุนอันนี้บ่ได้ ลงทุนอันนั้นบ่ได้ เอื้อยก็นอนบ่หลับเอื้อยมาคิดใช้สมองอิหยังซี้เอื้อยก็เรื่องแบบว่า
กินเหล้าดีกว่านะ
อยากให้นอนหลับ
ก็เลยไปลงทุนเหล้าบัดนี้
โดย
ลงทุนขายอย่างอื่นมันบ่ได้เลย
เอื้อยก็กินสองมื้อเนาะ กินสองมื้อแล้วก็ผิดพลาดต่อไปอิหยังแนวนี้เนาะก็อยากให้ผู้ใหญ่เพิ่นคู่สิ่งคู่อย่างก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าชีวิตที่เราสิสร้างสาอันนั้นอันนี้แบบว่าการผิดพลาดมันก็มีผิดพลาดกันอยู่ ทุกคนเนาะให้อภัยให้โอกาสคือว่าแม่มดก็เฮ็ดดีมาที่สุดแล้วอยู่กับพ่อจ่อยก็ตั้งแต่เดือนสามเนาะเดือนสามปีกายนี่มื้อนี้ก็เดือนเดือนสามแล้วก็ครบปีครบหยังอยู่กับเพิ่นไปมาตลอดที่สิเอื้อยก็อยากให้โอกาสเด้เนาะให้อภัยเอื้อยหมดนี่เด้อให้อภัย
โดย ให้ผู้ใหญ่ให้อภัยเนาะให้โอกาสเจ้าแหน่
โดย เพราะว่าจะขอเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตอนนี้ก็เอาพ่อจ่อยมาแล้วเนาะเอามาอยู่เรือนอยู่ซ่านของเอื้อยมดเนาะมาอยู่ให้สร้างสา
โดย
โดย
เอามาแล้วหากบ่มีบ่อนให้อ้ายจ่อยอยู่บาดนี้
โดยก็จะขอตูบน้อยเนาะแบบว่า อยากให้เพิ่นช่วยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะอันนี้เอื้อยหมดขอแบบว่า ขอนำแบบว่า สังกะสีเนาะแล้วก็ปลุกตูบน้อยนะกระท่อมน้อยๆโดย
โดย
มีบ่อนอยู่บ่อนพักพิงอิหยังแนวนี้ก็
ก็เป็นกระท่อมน้อยๆ
โดยโดยกางมุ้งได้ตัวหนึ่งเนาะ อยากให้เพิ่นช่วยมาแหน่น้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าให้พ่อจ่อยเริ่มต้นแล้วก็เอื้อยมดก็เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่โดย
โดย
เจ้าสิเลิกสิเซาบ่กินเหล้าบัดนี้
โดยโดย เพราะว่าอันนั้นการที่เอื้อยมดคิดมาว่า คือมันตั้งสติบ่ได้เนาะแบบว่า เอื้อยเสียใจหลายผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินก้อนนี้มาก็เอื้อยเฮ็ดอิหยังบ่ได้ผิดหวังตลอดเอื้อยก็มาใช้ความเครียดแล้วก็ความคิดแนวนั้นแนวนี้ ขอโทษขออภัยเนาะผู้ใหญ่แล้วก็ FC แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
เอื้อยขอโทษ ตามทีมงานโดย
ยอมรับผิดแล้ว
ยอมรับผิดแล้วก็ยอมเปลี่ยนยอมแปลงอีกได้
โดย โดย
แม่นบ่พอน้องแพะ
เอิ้นกันเลยเนาะ
คันยอมนี่ซื่อบ่เปลี่ยนบ่แปลงก็บ่ได้แน่เนาะ
ไปได้บาทนี่อะโอเคพี่น้องเนาะเบาดีก็สิได้ขอโตวก่อนบาทนี่สิได้จบคลิปก่อนได้บาทนี่สบายดีกันหมด ขอให้โชคด
โดย โดย
ี โดย
ซอยเนาะ
อ่ะสบายดีเนาะ
โด
โดยสบายดีเด้
ย
อ่ะสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อสิได้กลับคือกัน
โดย
อยู่ดีมีแฮ
ทางนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย
ขอบมก
งจังใดก็ได้
มานำกัน
ขอบใจที่มาส่งเอื้อยฮอดฝั่งฮอดฟ้าเนาะแล้วก็ขอให้ทางทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีขอให้ให้อภัยกับเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยผิดพลาดมาแล้วก็อยากให้เพิ่นซอยแน่เนาะบ่อนหลับบ่อนนอนอิหยังซี้โดย
โดย
ตอนนี้บ่มีบ่อนนอนแล้ว
โดย
ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเอ้ยหมดตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาส
อืม
สิยอมเปลี่ยนยอมแปลง
โดย
ยอมเปลี่ยนยอมแปลงตัวเอง
เครื่องใหม่เด้
คันยอมซื่อๆแล้วบ่ได้เด้อันเอ้ยหมดเอ้ยต้องเปลี่ยนแปลงนำใด
โดย
แนวใดมันบ่ดีเฮาพอยาพอเซาก็เซาคือเรานี่
แม่นบ่บ่าวคำไผ
โดย
คันเป็นแนวนี้มัน
แม่นบ่
เบิ่งกัน
บ่คำไผ
อยู่นำกันกับอาจอยกับบ่มีไผมา
ไปบ่บอส
แม่นบ่บ่าวคำไผ
บ่บอสไป
ซอยหาซอยเก็บได้คันว่าผู้หนึ่งบัดกินเหล้าเมาแนวนี้
เอาพี่น้องเนาะ
ก็เอื้อยหมดก็เคยบอกแหล้วเนาะแบบว่าเอื้อยเสียใจหลายเนาะแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินส่งคำมาแล้วก็ลงทุนอันนี้ก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้เอื้อยเพิ่นมาใช้สมองคิดแบบว่า เอื้อยก็ผิดพลาดไปเนาะ
โดย
โดย คือว่าเอื้อยอยากนอนหลับเนาะ
อ่ะเรื่องนี้ก็ได้อธิบายมาหลายเทื่อแล้วเนาะเอาโอเค
โดย โดย
เอาพี่น้องเอ้ย
ค่อยกลับก่อนเด้อ สู้สู้สู้เอาโชค
โดย โดย
เอา
ดีบาทนี่
สบายด
เอ้
ี
โดย
ยสบายดีกลับไปแล้วไป
โดย
ไปไป
ต้องสบาย
ครับสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs> นะสู้ๆเป็นกำลังใจให้
เออมาทั้งหมดทั้งมวล
เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอก
ตอนนี้ก็มา ส่งฮอดบ้านได้พี่น้องเอ้ยมาหา.